ทัณฑสถานวัยหนุ่มกลาง มีอำนาจควบคุมผู้ต้องขังอายุระหว่าง 18-25 ปี ที่มีกำหนดโทษไม่เกิน 30 ปี และเป็นคดีที่เสร็จเด็ดขาดแล้ว พร้อมทั้งมีหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังวัยหนุ่ม โดยเน้นให้การศึกษาอบรมและฝึกวิชาชีพ เพื่อฟื้นฟูแก้ไขปรับปรุงพฤติกรรมให้ถูกต้องตามหลักทัณฑวิทยา และนโยบายของกรมราชทัณฑ์ดังนั้นเพื่อช่วยสร้างโอกาสให้ผู้ต้องขัง สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณค่ากรมราชทัณฑ์จึงจัดให้มีโครงการฝึกอาชีพและเตรียมความพร้อมให้กับผู้ต้องขัง โดยฝึกอาชีพให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ต้องขัง และตลาดแรงงาน เพื่อนำทักษะที่เรียนรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้หลังพ้นโทษ กองงานเบเกอรี่เป็นอีกหนึ่งโครงการฝึกอาชีพของทัณฑสถานวัยหนุ่มกลาง ซึ่งดำเนินกิจการปรุงอาหารและผลิตเบเกอรี่เพื่อจำหน่าย ที่นอกจากจะฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนให้กับกองงาน และนำผลกำไรหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วมาคิดคำนวณ เพื่อจ่ายเป็นเงินรางวัลตอบแทน ให้แก่ผู้ต้องขังที่อยู่ในคณะทำงานได้อีกด้วยซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินรางวัลตามมาตรา 50 แห่งพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ พ.ศ. 2560 และข้อ 7 วงเล็บ 1 แห่งระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยเงินผลพลอยได้จากการดำเนินงานฝึกวิชาชีพผู้ต้องขัง พ.ศ. 2563 ด้วยผลการดำเนินงานที่ยังไม่ได้ผลกำไรและมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 จนถึงปัจจุบันทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางจึงไม่พิจารณาจ่ายเงินรางวัลจากการจำหน่ายอาหารและเบเกอรี่ให้แก่ผู้ต้องขังตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 เป็นต้นมาจนเป็นเหตุให้อดีตผู้ต้องขังและคณะจำนวน 18 คนที่เคยได้รับคัดเลือกมาทำงานผลิตเบเกอรี่เพื่อจำหน่ายในช่วงเวลานั้นยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อขอความเป็นธรรมเนื่องจากได้รับความเดือดร้อน ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้แสวงหาข้อเท็จจริงพร้อมร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหากรณีดังกล่าวซึ่งผลการประชุมสรุปได้ว่าทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางจะพิจารณาจ่ายเงินรางวัลให้ผู้ร้องเรียนและคณะรวมทั้งผู้ต้องขังที่มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลจากการทำงานในกองงานเบเกอรี่โดยแบ่งจ่ายเป็น2งวดพร้อมแจ้งให้ผู้ร้องเรียนและคณะทราบเพื่อติดต่อรับเงินรางวัลตามสิทธิ์ต่อไป ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องร้องเรียนในลักษณะเช่นนี้อีกผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้เสนอแนะให้กรมราชทัณฑ์เร่งรัดดำเนินการกำหนดแนวทางปฏิบัติในการคำนวณและหลักเกณฑ์การจ่ายเงินผลพลอยได้โดยให้พิจารณาจ่ายเป็นเงินรางวัลให้ผู้ต้องขังเป็นลำดับแรกให้แล้วเสร็จโดยเร็วและแจ้งให้ทัณฑสถานทั่วประเทศทราบเพื่อถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันรวมทั้งให้กรมราชทัณฑ์กำกับดูแลให้ทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางเร่งรัดการจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดพร้อมรายงานผลการดำเนินการให้ผู้ตรวจการแผ่นดินทราบต่อไป ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน